ครับ
อ่าพี่น้องครับผมหมอลำบุญเรื่องพุทธรักษาหรือว่าคู่บุญรอด
<laughs>
<coughs> มาปีนี้ก็เท่ากว่าปีกายเฮาบ่ตายก็ยังไข่ว่าบุญหลายแล้วเนาะ
นั่น
สั่งแต่แนวมันเฒ่าไปมาลำบากยากแม่ลูกและเต้าเขานั่นได้แก่ขน
อืม
สู้มื้อนี้ไปทางไหนเขาก็เอิ้นพ่อโซนพ่อใหญ่ลุงตาขาเคยมีกำลังแล่นหันปานมา เดี๋ยวนี้ทกขาเก่าเข้าเดี๋ยวฝันว่าเมื่อยกำลังมีตะกี้มันไปรีอยู่ใส ตะกี้นะแม่นสิขึ้นต้นไม้ก็สุดสัวถึงไป ขาสร้างตายทั้งโตก็บ่เคยกลัวยาน ใจกะหันเหือกเข่าบ่กลัวเก่งนางเล็กใหญ่ มาถ้าใดก็สู่บ่มีย่านย้อนกลัวเด้อพี่น้องเด้อ สู้มื้อนี้แม่นตั้งแต่กี้แม่นสิเต้นขามหัวบ่ต่อยแข้งพ่อขา เดี๋ยวนี้เห็นข้างหน้าเดี๋ยวยกมือย่อไหว <laughs> หลานมาจูงแขนขึ้นข้านไปขามที่โคง แม่นสิขึ้นหรือลงขั้นกองขวากองก้อยเด็กน้อยกับบ่ปาน
เออ
เว้าอีหยังสิขึ้นลงจากบ้านกับพันจอบยิ่งนก ย่านแต่ตกขันใดหมู่เอ้ยบ่เคยพอ
โอ้แม่นหลายหม้องนี่แม่นคักเด้อหม้องนี่แม่นหลาย
แต่กี้เนาะพ่อแม่เฮาสอนไว้บัดลงหัวขันใดให้เอาหลังลงก่อน
เออ
มาถึงตอนบรรเทาเดี๋ยวนี้หังแม่นโตเนาะ
อืม
ตั้งแต่กี้ผมนี่เป็นผู้โก้งามคักปันหยัง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้ยบ่ว่าดอกเนาะ
พอปันดาละหนังหมู่คนเขาเว้า
เดี๋ยวนี้บ่จักตีนกาตีนแห้งขึ้นคือจังซี่ล่ะเนาะพี่น้อง
เออ
<laughs> แต่ว่าคนเฮาก็บ่สร้างมาดอกตัวเลขซื่อๆเนาะใจก็ยัง
ใจยัง
นี่ล่ะพ่อบรรดาละหนังหมู่คนเขา
<laughs> ครับ
ใจยังโด่งโด่งอยู่
เอา ตั้งแต่ผมบ่ทันเฒ่าเป็นไส้งามเบอร์หนึ่งเดี๋ยวนี้ปันหมอหนึ่งดำปีสี่หนพี่น้อง
อืม อันนี้คือคำพญา
อ่ะ ว่าซ้ำนี่แหละครับ
เนาะครับ กับกรพญาจากอ่าอาจารย์บุญเรื่องเฮาเนาะครับอ่ามื้อนี้ก็จะได้มา
ดีตัว
อ่าบันทึกนะครับเพิ่นเอิ้นว่าเปิดตำนานหมอลำเนาะครับเปิดตำนานหมอลำอ่า บ่ว่าจะเป็นลำพญาลำอาจารย์มีจักกรมื้อนี้สิว่าไว้มื้อนี้จักกรนะครับ ลำลองแม่นไปลำลองบ่ครับ
เอาก่อนรถไฟนี่นะแต่ก่อน
เออก่อนรถไฟก็ได้
เอาม่วน
อืมมีลำลอง
คือเนี่ยเขาบ่ได้ฟังจักเทื่อ
กับกับลองโค้งลองหยังไปซะเนาะ
ลองของครับได้ครับเพราะว่า คือเฮาอยากจัดเก็บเสียงหมอลำไว้เพราะว่า
ก่อนทั้งยาว
ต่อไปเมื่อหน้าลูกหลานเฮาก็สิ
ฮะ
ทั้งยาว
ได้ฟังนะพี่น้อง
ทางยาว
เออแล้วก็พร้อมด้วยคุณแม่วันทองคุณแม่วันทองนี่ลำแบบใดครับ
ลำก่อนธรรมดาลำก่อนอันนี้
หมอลำบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องนี่หายากเด้หมอลำรุ่นนี้
ก่อนเบาะบ้านเนาะ
บ่แม่นเลข
ก่อนเบาะบ้านเบาะเมืองเฮาเอวเอว
เลขเจ็ดเลขแปดแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้เลขเจ็ดแล้วบ่คุณแม่
ครับ
เจ็ด
เจ็ดแล้ว
ว่าเจ็ดไปแล้ว
นั่น
ครับคนล่ำสั่นเกี่ยวกับโควิด
ใกล้แปด
อ๋อ
เกี่ยวกับโควิด
ครับ
โอมโอม โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้ตกถึงก้าวเมืองเล่าจะเลินยิง ไปฮอนเมืองคุณหมิงเล่ากับจีนต่อเสื่อม รถไฟวิ่ง อยู่สุวรรณ อยู่สุวรรณ โอ้ย ละนา เอาจังสันละท่านผู้ฟังลำเอ่ยสู่มือนี้โลกหย่อไก่มอสายตาการศึกษาของคนเปลี่ยนแปลงสู่แรงเศร้า โลกของเฮาไก่กวางหลายพันไม้คงเขตประเทศใหญ่และน้อยไก่ไก่กะสองเห็น เขมรลาว ยวนพร้อมหน้าที่เดียวก็ไปฮอดตลอดจีนและพม่าเวลาเสียวก็ลวงถึงตั้งแต่กี่พ่อแม่โบราณเฮาเว้าพญาหากันเบาเศร้าขนิ่งสู่อยู่ไกลกันคนบ้านไปหากันก็ลำบากฝากแต่ความปากตานขันเว้าใจพญาเพิ่นผัดว่าสิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำพี่นี่พ่ออยากหนอให้เป็นแผ่นดินเดียวเด้นอ ข้าวนอนทางสิบคืนเศร้าคืนอยากหนอเปลี่ยนข้าวมือเดี๋ยวนี่มันเป็นแล้วคือความโบราณวาม ไปกรุงเทพซ้ำไปนา กลับขึ้นมาฮอนบ้านสำบายแท้ กว่าแต่หลังหวังใจเฮา นอ อานา เอาต่อจากนี้สิเว้าเรื่องไม่รถไฟเล่าวตกถึงเข้าเวียงจันทน์สิหวงเฮืองเลืองเลื่อมไผว่าเวียงจันทน์เศร้าสาวเอ้ยอย่าเฝ้าว่ามันสิโปบันลาวักแตงสั่งหน่วยปลายพ้นคำสาบหยาบหายเท่าสีโคตรจอกเว้นเบิดเคาะเขียนเว้นกำดังทำนายไว้เล่าสิใสสดเหลื่อมจะเลื่อนไปทุกหนแห่ง กองบักแข้งสิลั่นตุ่มไผขาหุ่มเขาซอยเล่าแขนใส่สันเงาก็เกิดแล้วเท่าลิ้นการฟ้าดินแดงแฝงกำลังเลื่องฤทธิ์คิดการไกลไกลไปทั้งเหนือทั้งใต้ มีรถไฟขนส่ง ข้ามลำโขงฟังนี่มาพี่รถแม่นไทยรถไฟไปห่อนแล้วสีเสียงใหม่น้องคายไกลขึ้นเมื่อเวียงจันทน์หลวงนำท่าหน้าแรงแข็งเวียงจันทน์เป็นสุดตนคุณหมิงหลิงลำจอดสถานีนำหลวงพระบางกะห้องแล้วเซลห้องว่าส่งเสียงสำเนียงเล่าวเศร้าล้านนาล้านสร้างหลวงพระบางเว้ากะมวน รถไฟด่วนสายขบวนล้านสร้างลาวสร้าง ก่อนผู้ใดใสงามงาม นอ ละนา อ้าวน้ำนี่จารึกไว้วันเปิดเป็นปฐมวันที่สองธันวาคมชาติเล่าว่าลืมใด เปิดรถไฟน้ำลองสองธันวาปีหกสี่จวบจนหอดมือนี้บ่มีได้ดอกวันไหวระยะทางบอกไว้ตั้งแต่เมืองเวียงจันทน์ถึงนครคุนหมิงทัดทิวสวยกัวพันกิโลประมาณใดสิบชั่วโมงรถไฟแดน แดดมังกรฮ้อนแล้วไปเยี่ยมเบิงทะเล อัศจรรย์แท้เดบ่คิดว่าสิเป็นไป หัวสมองของคน คนผู้เพมางเฮ็ดเป็นล่างไปได้สมใจเจ้าคิดอ่านไปหอดเมืองบ่หันประเทศจีนฟังนั้นแดนกันแม่นบ่เต็น เป็นพรมแดนต่อขันในระหว่างลาวจีนดินต่อแดนเห็นกันสู่วันแลงเศร้า จากคุณหมิงถึงเท่า เวียงจันทน์น้องพิม มีอยู่สิบสถานีแต่รถไฟสิจอดยังแวะเข้าพักเศร้าจากคุณหมิงหลวงเข้ารถไฟผ่านดูนานหอดบ่หันสถานีจอดเศร้าเข้าหน่อยคอยรับฝูงคนขึ้นเล่าไทยแขกฝรั่ง ทั้งหมูจีนกะพองนั่นสวยกว่าว่าลื่นเขาผิดแต่ความปากเว้าว่าเฮียหรือเฮียเสียดายเด้ขั้นหูจักความนำสิติเบามาซ้อนถึงบ่เต็นตวนขอนล้อนแหลมตะวันบาย พวกพ่อขายแม่ค้า หนาแน่นจังแม่นหลายไกลจากหันรถไฟลวงมาเลยฮอดหน้าเตยเมืองไส ผ่านมาแม่นหน้าหมอพ่อไปถึงเมืองงาแล้วแนวทางแต่งจังปาง เข้าสู่หลวงพระบางเมืองหลวงลาวแต่กี้เดี๋ยวนี้พัดเปลี่ยนไปออกจากหันจังใดเข้าสู่เมืองกาสีสถานีวังเวียงสื่อเสียงดังกองแม่น้ำซองเขาลอยเล่นตาเวียนไปท่องเที่ยวพ่อลุงเอ๋ยภูมิทัศน์เป็นสีเขียวมีภูเขารอบด้านปันแต้มว่าแต่งลงเมืองพ้นหงมันใหญ่ยิ่งสรรพสิ่งความงามเหนือแผ่นดินในสากลสเนมนคนโกในตัวเมืองพ้นหงนั้น มันสำคัญดำเรื่ม แม่น้ำงึมไหลพันหันสะพานคำบาลามตาสถานีข้างหน้ายิ่งใหญ่สำคัญเข้าสู่เมืองเวียงจันทน์บนนครกรุงกวางเป็นเมืองหลวงของลาวเวียงจันทน์เหนือเวียงจันทน์ใต้ รถไฟไปหอดทีม พอรถจอดสถานีผู้โดยสารหลังหน่วยหามองปองสีลงพ่อปันนกออกจากกง จักสีเหลืองสีแหล่น้ำกันสูงต่ำมาแต่เมืองไหหลำประเทศจีนเผาลือบ่พอเมื่อ กาแลนถึงสวยเลืองเลือง โอ้ย ละนา